อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ เจอรี่ องรี ชูดาวรุ่งแปแชร์อนาคตไกล เทรี่ องรีระบุ วาเลนซายาเอเมรี่ มิดฟิลด์ดาวรุ่งของปารีสแซงต์แชร์แมง เป็นคนที่เก่งจนไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งจะมีอายุแค่ สิบเจ็ด โดยบอกว่ามีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด เทอรี่ องรีอดีตกองหน้าชาวฝรั่งเศสกล่าวยกย่องวอร์เรนซาลาเอเมรี่กองกลางดาวรุ่งของ PSG ว่าเป็นนักเตะที่มีอนาคตสดใส ซายาเอเมรี่ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับชุดใหญ่ PSG ได้ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้ว ซีซั่นนี้แข้งวัย สิบเจ็ด ทำผลงานอย่างโดดเด่น เกมล่าสุดที่ PSG ชนะมิลาน สามศูนย์ ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนั้น เขาทำไปสองแอสซิสต์รวมถึงคุมแดนกลางได้เป็นอย่างดี ที่จริงอองรีก็กำลังร่วมงานกับซายาเอเมรี่อยู่ เพราะปัจจุบันอองรีเป็นกุนซือรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมชาติฝรั่งเศส และเขาก็ให้เจ้าตัวได้เป็นกัปตันทีมด้วย ล่าสุดแข้งคนดังก็กล่าวสรรเสริญดาวโรจน์ของ PSG ยกใหญ่ว่า แนวทางการเล่นของเขามันน่าทึ่งมาก มันน่าตื่นตาตื่นใจที่เด็กวัยเพียง สิบเจ็ด ปีทำผลงานได้ดีขนาดนี้ ขนาดตอนที่เซนต์เจมส์พาร์คในเกมแชมเปี้ยนส์ลีก เขาก็เป็นเพียงคนเดียวของทีมที่เล่นได้ดี เขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์ ไปได้ไกลแบบไร้ขีดจำกัด ผมไม่เคยเจอนักเตะที่อายุน้อย แต่เล่นได้นิ่งแบบผู้ใหญ่มากขนาดนี้มาก่อนเลย ปกติแล้วดาวรุ่งที่สร้างความแตกต่างให้ทีมคุณได้จะเป็นพวกกองหน้า แต่เมื่อคุณต้องเล่นอยู่ในแผงกลางให้ทีมอย่าง PSG คุณจำเป็นจะต้องปรับตัวให้ได้ มันยากนะที่จะมีนักเตะอายุน้อยขนาดนั้นลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้ ผมมอบปลอกแขนกัปตันให้เขา เพราะผมอยากเห็นนักเตะชั้นยอดคนต่อไป ผมรู้ดีว่าเขามีจุดเด่นเรื่องพละกำลังทางร่างกาย เขาแข็งแกร่ง วิ่งได้เร็ว มีวิสัยทัศน์ในการผ่านบอล หยุดเกมสวนกลับความเร็วคู่แข่งได้ ผมรู้ว่าเขามีจิตวิทยาสูง จนพูดให้คู่แข่งเสียสมาธิ ผมมอบปลอกแขนกัปตันให้เขา ก็เพราะอยากรู้ว่าเขาจะเป็นผู้นำของทีม และพูดปลุกใจทีมได้หรือเปล่า ผมเลือกจะทดสอบเขาด้วยวิธีนั้น แต่เชื่อเถอะ เขาสามารถรับบทบาทกัปตันทีมได้ เด็กคนนี้มีพัฒนาการที่ไร้ขีดจำกัดเลย เอลิเก้อวยกองกลางดาวรุ่งอนาคตไกล PSG เก่งเกินวัย หลุยส์ เอลิเก้ กุนซือปารีสแซงต์แชร์แมงกล่าวยกย่อง วอเรนซายาเอเมรี่ กองกลางดาวรุ่งอนาคตไกลนั้นเก่งเกินวัย หลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุด แข้งวัย สิบเจ็ด ทำสองแอสซิสต์พร้อมคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ในเกม ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มที่เปิดบ้านถล่มเอซีมิลาน สามศูนย์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา คุณจะให้ผมพูดอะไรได้ คุณดูที่ระดับของเขา แนวทางการเล่นของเขาในทุกๆนัดที่เขาลงเล่น วิธีที่เขาฝึกซ้อม เขาไม่ได้ดูเหมือนคนอายุ สิบเจ็ด เลย แต่เขาดูเหมือน สามสิบสี่ มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ทั้งนี้ซายาเอเมรี่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่แบบระยะยาวกับ PSG เร็วๆนี้ ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ชาโลจิ ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงยืนยัน ตัวเองมีความสุขดีกับสโมสร แม้จะมีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาเสมอ มือกาวทีมชาติอิตาลีย้ายมาค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอแปรงแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยในปีแรกต้องต่อสู้อย่างหนักในการแย่งมือหนึ่งของทีมกับเกรอสนาวาสได้ลงเล่นเพียง ยี่สิบ เกมรวมทุกรายการ แต่ซีซั่นที่ผ่านมาก็ยึดมือหนึ่งของทีมได้อย่างเต็มตัว ดอนนารุม่ายังถูกสื่อจับโยงเรื่องย้ายทีมอยู่เสมอ แต่เจ้าตัวยังรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่ปารีสพร้อมขอบคุณแฟนบอลที่ให้ความเคารพต่อตัวเขา ผมมีความสุขมากที่ PSG นี่คือครอบครัวใหญ่ บรรยากาศสุดยอดมากๆ แฟนบอลก็ยอดเยี่ยมกับผมเสมอ ผมจะทุ่มเททุกอย่างเต็มที่เพื่อ PSG อย่างที่ทำมาตลอด ผมพยายามพัฒนาในทุกวัน ผมพูดอยู่เสมอว่าผมยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกมาก ดังนั้นในทุกวันผมพยายามฟังและเรียนรู้จากโค้ช เป้าหมายของผมคือเติบโตและดีขึ้นในทุกๆวัน ผมมีประสบการณ์ ผมมีความสุขกับการพัฒนาของผมที่นี่ ซึ่งผมมีประสบการณ์มากขึ้นกว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน ผมยังอายุน้อย แต่ประสบการณ์ที่ผมได้รับมันช่วยผมเตรียมพร้อมสำหรับเกม และใช้มันในแบบที่แตกต่างกันไป